วันนั้นได้ด้วยความกล้าหาญ แต่กล้าหาญแบบ คิดคำนวณถึงผลลัพธ์นะครับไม่ใช่กล้าหาญแบบบ้าบิ่น กล้าหาญ ด้วยความกล้าหาญเนี่ยจึงจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและสามารถ ที่จะ มีความสุขกับการทำงานของเราได้ แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราบอกตัวเองว่า วันนี้จะเจออะไรอีกนะวันนี้จะโดนไหมเนี่ย นะครับวันนี้จะพลาดเรื่องอะไรวันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรทำให้เราท้อใจวันนี้เราจะ present แล้วผ่านไหมวันนี้ผมมาพูดให้ ทุกท่านฟังแล้วมันจะมันจะ work ไหมเนี่ยพูดแล้วมันคนจะเข้าใจไหมโอ้คิดไปคิดมาก็พอดี นะครับมีแต่ความกลัว มีแต่ความหวาดกลัวความหวาดกลัวไม่ช่วยนะครับให้เราประสบความสำเร็จไม่ช่วยให้เราพัฒนา ความหวาดกลัวเป็นตัวที่ทำให้เราอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆหรืออาจจะถดถอยไปเลยอย่างที่ เราอย่างที่คุณบุญชัยบอกว่า ไม่เดินแต่คนอื่นเดินก็เท่ากับถอยนะครับ ฉะนั้นทั้งสี่ข้อนี้เนี่ย ดูเหมือนเป็นเรื่องที่เราก็ได้ยินกันมาทุกวันแต่ว่าในแง่ขององค์กรเนี่ย เราตอกย้ำทุกเดือน ทุกอาทิตย์ ทุกปี เราสร้างตัวอย่างของค่านิยมของแต่ละข้อ เราให้รางวัลกับคนที่ปฏิบัติได้ค่านิยมแต่ละข้อรางวัลนั้นไม่ได้หมายว่าต้องเป็นเงินนะครับบางทีเป็นแค่ การให้เกียรติ นะครับการให้เกียรติการแสดงตัว ให้เป็นให้ให้ความยอมรับก็เป็นรางวัลแล้วนะครับเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องย้ำทำถ้าไม่ย้ำทำมันจะถูกลืมถ้าไม่ย้ำทำมันก็จะหายไป นะครับมันเป็นแค่คำพูดนะครับ เช่นเดียวกันเหมือนกับว่าระบบการศึกษาของเราวันนี้เน้นอะไรครับเน้นวิชาการใช่ไหมครับ เน้นวิชาการทุกวันนี้ลูกผมไปสอบเนี่ยนะครับทุกทีกลับมาดูต้องดูเรื่องคะแนนผมไม่เห็นเขาพูดถึงเรื่องนิสัยลูกผมเลย ทุกอย่างสมุดพกก็มาดูเรื่องคะแนนแต่จริงๆแล้วภูมิความรู้ในสมัยก่อนเนี่ยมาจากวัดกับโบสถ์นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยความรู้สูงสุดคือคือทำ ทำในโบสถ์หรือทำในวัดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ พอเข้าเข้าสู่ยุคที่วิชาการเนี่ยโบสถ์กับวัดเนี่ยกลายเป็นโรงเรียนถูกไหมฮะ กลายเป็นโรงเรียนแต่วันนี้ วัดกับโรงเรียนแยกกันแล้ว วัดแทนที่จะไปอยู่ต้นน้ำ วัดนี่สอนคุณค่าใช่ไหมครับสอนคุณค่า แทนที่จะอยู่ต้นน้ำเหมือนแต่ก่อนตั้งแต่เด็กได้เรียนรู้เนี่ยนะตอนนี้ไปอยู่ปลายน้ำครับ พออายุมากแล้วมีปัญหาเป็นทุกข์แล้วค่อยเข้าวัด ถูกไหมครับ แต่ตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเรียนหนังสืออย่างเดียวครับเอาสอบให้ได้อันนี้สอบให้ผ่านสอบให้ได้มีคะแนนวิชาต่างๆนะครับ ก็ ไม่ ไม่ไม่ได้สร้างคุณค่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณค่าเหล่านี้ถดถอยเนี่ย เรามีแต่วิชาการแต่ไม่มีคุณค่ายึดเหนี่ยวเนี่ยเราจะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับ ยากนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องรักษานะครับและต้องทำอย่างต่อเนื่อง ความกล้ามักจะอยู่ในคนอยู่ในเด็ก มักจะอยู่ในคนรุ่นใหม่ คนหนุ่มสาวฉะนั้นกุศโลบายอันหนึ่งที่อย่างบริษัทเราใช้ก็คือว่า ถ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเนี่ย บางทีเราก็ต้องเอาคนรุ่นใหม่ มาช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลง นะครับหลายหลายครั้งในในหลายองค์กรนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยการพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลง แต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้โดยการ ใช้คำว่า ทำใหม่ ทำใหม่ทำใหม่แต่ว่าทำคู่ขนานกับของเก่า เสร็จแล้วของเก่าค่อยๆโอนตามมาของใหม่ ยากนักที่คุณจะไปรื้อของเก่าทั้งหมดแล้วบอกว่าจะทำใหม่จะเปลี่ยนแปลงยากที่สุดบางทีต้องเริ่มจากของใหม่เลยใหม่สดเลยครับ ทำใหม่หมดเลย ใช้คนรุ่นใหม่เลย อันนี้เขาจะมาชักนำคนรุ่นเก่า เขาจะมีอิทธิพลต่อคนรุ่นเก่าเพราะทุกวันนี้สิ่งที่เรามองก็คือว่าเวลาเรามองแล้วสดใสมองแล้วรู้สึกเบิกบานเรามองเด็กนะฮะ เด็กเพราะเด็กคืออนาคต นะครับ ทุกคนก็อยากจะมองเห็นอนาคต บริหารโดยการใช้ความรู้ นะครับวิชาการและว่าวิทยาการ การแบ่งปันความรู้ในองค์กรเนี่ยสำคัญมากในชุมชนก็เหมือนกันในองค์กรยังไงเราก็ต้องมี มี มีกูรูหรือว่าเราเรียกว่าเป็นแบบระดับปรมาจารย์ในแต่ละด้านเนี่ยต้องมี แล้วเขาจะถ่ายทอดความรู้เขาแล้วมันจะครอสยังไง นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากการทำให้องค์กรสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้ นะครับเหล่านี้สำคัญมากเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความคิดผมบอกแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ความคิด นะครับเริ่มต้นที่ความคิด การใช้วิชาการ นะครับวิชาการส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติการเพิ่มผลผลิต นะครับการสามารถทำอย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเรื่องวิชาการวิทยาการคือเทคโนโลยี เขาบอกว่า ถ้าประเทศไหนไม่รู้จักใช้เทคโนโลยีเนี่ยประเทศนั้นไม่มีทางเจริญ เทคโนโลยีคือเครื่องทุ่นแรงแต่แน่นอนต้องใช้ในทางที่ถูกนะครับเทคโนโลยีใช้ในทางที่ผิด มันก็เป็นโทษเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่เรื่องคุณค่าอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกอบรมการให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง การที่ให้เขามีโอกาสไปศึกษางานในต่างประเทศหรือว่าในพื้นที่อื่นๆหรือแม้กระทั่งการ cross หน่วยงานก็คือข้ามหน่วยงานเนี่ยจะทำให้ ทำให้การพัฒนาในเชิงของความคิดและความเปลี่ยนแปลงนี้เปิดกว้างและพัฒนาได้เร็วขึ้น แตกต่าง นะครับสร้างสิ่งใหม่ ได้ตลอดเวลา นะครับแต่ถ้าไม่มีความแตกต่างเลยอยู่อยู่เหมือนเดิมไปเรื่อยๆเนี่ย สร้างสิ่งใหม่ยากมากนะครับ บริการโดยการบริหารโดยการใช้สิ่งแวดสิ่งแวดล้อมใหม่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปว่า เหมือนกับฮวงจุ้ยเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วฮวงจุ้ยในแง่ของบริษัทเนี่ยก็คือ